สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในวันที่15มีนาคมปี65นี้นะคะมีดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรย้ายราศีนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เมื่อดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายก็ย่อมส่งผลต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูนะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งหมายถึงนะคะภพสุภะของท่านนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะถ้ามีธุรกิจหรือมีการงานนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะก็นำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศของท่านนำมาซึ่งความมั่นคงของการงานในตรงจุดนี้รวมไปถึงนะคะ นำมาซึ่งการเงินให้ท่านอีกเช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการงานของท่านก็คือดาวพระพุธนะคะตรงจุดนี้ก็คือดาวพระพุธนะคะก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะอาชีพการงานส่วนมากนะคะมักจะเกี่ยวกับการใช้คำพูดการใช้เสียงนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรืออาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆก็เป็นไปได้นะคะหรือรวมไปถึงนะคะนักสื่อข่าวนักประชาสัมพันธ์การตลาดนะคะหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านจะจับอะไรนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะส่งผลดีให้ท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะและนำมาชื่อเสียงเกียรติยศของท่านด้วย ซึ่งในวันที่18มีนาคมนะคะจะเห็นได้ว่าดาวพระพุธดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงการงานของท่านและก็รวมไปถึงนะคะภพปัตตนิของท่านโคจรเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ตรงจุดนี้ก็หมายความว่านะคะถ้าท่านใดนะคะที่มีอาชีพเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปนะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านมากๆหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะก็เอาที่บ้านนั่นแหละค่ะมาสอนนักเรียนหรือเอาที่บ้านนั่นแหละค่ะมาทำผลประโยชน์ให้ท่านตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสในช่วงระยะเวลานี้ดาวพระพฤหัสก็โคจรอยู่ในภพสหัชชะและดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงตัวตนของท่านด้วยดังนั้นนะคะถ้าท่านทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของนะคะบ้านและเอาบ้านนะคะมาทำในเรื่องของการงานของท่านอาทิเช่นอย่างที่จีราบอกบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็อาจจะเอาตรงนี้นะคะมาทำที่บ้านนั่นแหละค่ะอาจจะสอนนักเรียนทางออนไลน์สอนพิเศษแบบออนไลน์อย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะซื้อมาขายไปก็เอาที่บ้านนะคะเป็นจุด ทำงานนะคะแล้วก็ขายของออนไลน์อย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่างที่เห็นตัวท่านเองก็อยู่ในภพสหัชชะก็หมายถึงว่ามีการติดต่อมีการสื่อสารมีการใช้โทรศัพท์ก็แสดงว่าบางท่านก็อาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็ไม่หมายถึงการงานของท่านอย่างเดียวยังมีภพปัตตนิ หมายถึงว่ามีคู่ครองหุ้นส่วนและก็บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นไปในทางที่ดีสนับสนุนท่านไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ตลอดระยะเวลาประมาณนะคะวันที่10กันยายนปี63จนถึงวันที่29มีนาคมปี65ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงภพสหัชชะของท่านนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งนะคะนิดและอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าที่ผ่านมานะคะบางท่านนะคะ ที่มีอาชีพเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปที่มีอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ที่จะต้องเจอคนจำนวนเยอะๆใช่ไหมคะ ก็มีปัญหา ทุกอย่างนะคะมีปัญหาและก็หยุดชะงักหรืออาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่มากนะคะ แต่วันที่30ค่ะดาวพระราหูดวงนี้นะคะซึ่งหมายถึงนะคะสังคมคนรอบข้างของท่านก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะ และส่งผลดีให้กับท่านนะคะเป็นจุดเริ่มต้นได้แล้วนะคะณบัดนี้นะคะท่านมีสังคมที่ดีขึ้นนะคะการงานอะไรที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านสามารถนะคะเอามาทำได้เลยนะคะถ้ามีโปรเจกต์อะไรงานอะไรเกี่ยวกับที่จิราพยากรณ์ไปนะคะก็เอาคำพยากรณ์ของจิราไปปรับกับการงานของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะจากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะในวันที่15มีนาคมปี65นี้นะคะไปจนถึงวันที่13เมษายนปี65เช่นเดียวกันค่ะท่านนะคะมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภจากเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือท่านจะทำอะไรนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จค่ะบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์การซื้อมาขายไปก็ส่งผลดีให้กับท่านอีกเช่นเดียวกันนะคะแต่การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนูค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ